นี้ถึง และร้านขนมใกล้บ้านแล้วเดี๋ยวเราจะให้น้องหลงพาลุงเดินเข้าไปซื้อเสียหน่อยเรา หากซื้อเยอะๆเรายังไม่ค่อยดูสักเท่าใดเดี๋ยวจะให้น้องหลงเป็นผู้พาไปแล้วกันไปน้องหลง
เอาเอาเอาพี่มาสุด
น้องใหม่พาลุงไปหน่อยนะ
เลยดิ
ลุงอยากกินสิ่งใดให้ลุงกินได้เลย
อ่าแล้วก็มัน เรื่อยเรื่อยไปเลยไหม
พี่ไม่พาลุงไปหยิบเลยพี่ไม่
อันนี้นะ นี่นี่นี่ นี่หมอ
มีอะไร
ไม่มีอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว
เออဒီလည်းနေလေဦးကပကရှောဘဘဘဝေဘောရရတော့အေး
เขาบอกไปเอาก้อนหินพวกนี้มาจากไหน
อืม
เอ้ยไปเอาเหล็กไหลจากไหน
เออဝေဘော
จากบ้านเรา
อืมอืม
เขาบอกดีมากๆแล้ว
เออရှောဘော ရွှေရစီလနေပလား
เขาบอก
สวัสดีแล้วหญิงเพชรเองแล้ววันนี้ฝนทำท่าครึ้มมาอีกคราแล้วเราและเดินทางออกจากป่าแล้ววันนี้เราไม่ได้เข้าป่าผู้เดียวนะแล้ววันนี้เรามีน้องใหม่และน้องหลงมาด้วย
ครับ
ก็สวัสดีครับเจ้าน้องใหม่นะครับผม
ก็สวัสดีครับน้องหลงครับ
วันนี้เราและไปรับลุง ออกมาเที่ยวจากพาไปเที่ยวและในหมู่บ้านคราก่อนพี่ดูพาไป ไป
เที่ยวเหมือนเขื่อนนะ
เขื่อนน่าจะเขื่อนหากเป็นเขื่อนใช่หรือไม่จะต้องขึ้นไปอีกและทางนี้เราออกมาจากป่าทางด้านฝั่งนู้นเห็นหรือไม่เราเดินกันลงมาจากฝั่งนู้นและได้จอดรถเอาไว้ท้ายหมู่บ้านตรงนี้เพื่อที่จะมาเอารถและพาลุงไปซื้อของและขนมในหมู่บ้านเสียหน่อยเดี๋ยววันนี้น้องหลงจะเป็นผู้ถือกล้องให้เราเราจะเป็นผู้และขี่รถเองเราเริ่มขี่เก่งแล้วนะเห็นว่ารถนี้ไม่
ครับผม
ใช่แล้วผมก็
ได้ขี่ยาก
มันเป็น
ไว้ใจยิง
เท่าใด
รถไฟฟ้าครับผมขี่ง่ายนะแค่บิดบิด
เพชรได้
ใช่ใช่ใช่
บิดแต่ระประคองครับผม
เดี๋ยวเราจะพาลุงไปซื้อขนมและขับรถไปเที่ยวรอบหมู่บ้านก่อนจะกลับเดี๋ยวเราจะให้ลุงแลดูเหล็กไหลเสียหน่อยลุงเขายืนรออยู่ตรงนู้นอาจจะมิมีเข้าใจสิ่งที่เราพูดจะต้องให้น้องหลงแปลไปเดี๋ยวเรา รีบเดินทางกันไปเถิดหาก ช้าเดี๋ยวจะมาส่งลุงไม่ทันฝนจะตกเสียก่อน
เดี๋ยวพึ่ง
ไป
เดี๋ยวเลยมาเลย
ไปครับผม ตามมาเลยพี่ใหม่ <laughs> พี่ใหม่ยังปั่น ลุง พี่ใหม่ใจเย็นนะพี่ ลุงลุงเขาบอกเขาใส่เสื้อไม่สนุก เป็นไงพี่ใหม่ แล้วลุงนี่คือต้องยืดหน้าออกมามองถนนหน่อย ไม่เคยเห็นไหมว่ากลัวพี่ใหม่นะ ดีครับ ใช่ เดี๋ยวจอดตรงสะพานก็ได้ครับ จอดพาลุงดูน้ำดูบรรยากาศครับ จอดสะพานก็ได้พี่ใหม่ นี่ถึงสะพานแล้ว ไปไปถามความรู้สึกลุงกันว่าเป็นไง เอาเพื่อ เมื่อก็ เขาบอกสนุกมากเลยครับ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ลุงสวย
ก็ลุงลุงเขาหูฟูเลย
พี่ใหม่แล้วขับรถเร็วนะ มามาลุงมาดูฝั่งนี้กัน
เลยแล้วก็เล่นในคอมอ่ะแล้วก็ที่
ก็คนเลย
และตอนเย็นจะมีผู้มาเล่นน้ำ
ห้าม
มายะมา
เขาบอกสวยมากเลยนะ
ห้ามยังไงอยู่ที่มั้ง
ลุงหิวแล้วหรือไม่
เอาดินั่นซาวิเลีย
ฮะ
ซาวิเลีย ซาวิเลีย เขาบอกหิวแล้ว
โอ้ ลุงครับมันไม่ได้แพ้นี่จะดู
และลุงไปทำสิ่งใดมาเหตุใดทำไมแผลเยอะยิ่งนัก
อันนี้นี่ก็จะมันโดนไฟไหม้
อ๋อ ไปลุงเดี๋ยวเราจะพาไปซื้อของกิน
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ไปเจอกันในร้านก็ได้ครับ
ใช่เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่ร้านแล้วกันแฟรงค์และให้เงินเรามาเดี๋ยวเราจะพาลุงไปซื้อขนมกินเสียหน่อย
บาย
นี้ถึง และร้านขนมใกล้บ้านแล้วเดี๋ยวเราจะให้น้องหลงพาลุงเดินเข้าไปซื้อเสียหน่อยเรา หากซื้อเยอะๆเรายังไม่ค่อยดูสักเท่าใดเดี๋ยวจะให้น้องหลงเป็นผู้พาไปแล้วกันไปน้องหลง
บายเอาเอาเอาพี่มาเสร็จ
น้องใหม่พาลุงไปหน่อยนะ
เออ
เลยดิ
ลุงอยากกินสิ่งใดให้ลุงกินได้เลย
อ่าแล้วก็มัน เรื่องนี้เรื่องอะไรไหม
พี่ไม่พาลุงไปเยี่ยมเลยพี่ไม่
อันนี้นะ เออให้ด้วยโซ่คิดอะไรมั้ง
เนี่ยเนี่ยฝั่งนี้อะไรพี่ไม่พี่ไม่
นี่กลุ่มเลย
อ๋อนี่
นี่เลยตะบนนี่เดี๋ยวกันนี่
หมดนี่นี่นี่ไม่ที่ได้หรอเป็นกลุ่มเลยไอ้ตัวนี้เนี่ยที่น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 ี่หมอ
นี่มั้
มีอะไร
อันนี้เนี่ยเอาเดี๋ยวเนี่ย
พี่ไม่หยิบให้ได้พี่ไม่
นี่นี่ทีมอ่ะนี่นี่ทีมอ่ะนี่นี่นี่นะ
นี่นี่ยอมเลย
ที่กูอะไรที่ที่ที่
กี่กูสิเซกูสิ
นี่เดี๋ยว
นี่ดีมันเลยแหละ
บอกเพื่อนหัว
ไปวันเดี๋ยวเราไปใช้ทางกันก่อน
ไปเราก็เพิ่งจะพาลุงและมาถึงบ้าน คราแรกเรากะจะพาลุงไปเที่ยวตรงน้ำห้วยนั่นใช่หรือไม่แต่และด้วยทางลง
อืม ใช่มันลื่นมากเลย
ลื่นมากๆนะทำให้เราลงกันไม่ได้เลย ซื้อขนมเสร็จเราเลยแล้ววนเข้าบ้าน
โอ้ตาเราเว้ยให้บ้านมากินนอกข้อบ้าน
อ่ะอ่ะไปไปดูลุงกัน
โยกเลย
ลุงเขาบอกที่นี่สวยจังเลยครับ
มาไม่บ่
เขาบอกว่ามันสวยมากเลยเขาไม่เคยมา
จริงหรือ
อืม
และนี่มีเหมือนบ้านลุงเลยแต่ของเรามีน้อยมาก
ไม่บ่ แต่ที่มันมากินนอกข้อแล้วให้วิจะบลอแล้วไม่บ่
เขาบอกเพิ่งมาเคยมาครั้งแรกนะเนี่ย
จริงหรือไปเดี๋ยวเราพาไปดู
อืม
ที่จริงแล้วตรงนี้เราเพิ่งจะเทปูน
อืม
เอาได้พื้เออมาวีวีวีมา
อืม
เกเอกดีมา
ตอนแรกใช่ ตอนแรกจากเป็นดินหมดเลย เป็นดินโล่งหมด
อ่ะเขาไทยข้านี่เกข้อคู่มา
เนี่ย
สู้มาเขาบอกสวย
อืม โซ่
นี่นี่นี่
โซ่ใหญ่ๆเลย
อีมันจะคุยแล้วได้สูงเนาะ
แต่พอใจเยอะแล้ว
เขาบอก
คุยแล้วมั้งอืม
เขาบอกคล้ายๆบ้านเขาเลยนะปลูกขึ้นดีเหมือนกันนะ
อืม
ใช่ ต้นกล้วยเราปลูกนานแล้วไม่ขึ้นผล
เออแต่พอใจคุยบ้าง ไม่ยาก
สู้หรือมั้ง
อ่าช่วย
น้องหมาเราอยู่ในบ้านเขาไม่ชอบให้ลุงเขาเดินสำรวจเถอะ
โอ้ที่เรากินนะแกเปรี้ยวไปแล้วมั้ง
เขาบอกหลังบ้านก็ดี
ที่เราที่ เมื่อไหร่เมื่อเปรี้ยวเปรี้ยวเมื่อยาก
ใช่ เกเละเลชินเลเจนมั้ง
ไป เราไปกินข้าวกันเถอะไปกินขนมกินนมกันเถอะ
อืม
เลเล
น้องใหม่กำลังน่าจะไปหยิบน้ำในบ้าน
ชินแล้ว
เลชินเลเจเลย
อ่าเดี๋ยวลุงกินขนมเถอะกินนม เหนื่อยหรือไม่
ตาเบอร์กันดิ
แล้ว
เขาบอกเนี่ย อ๋อตอนนี้ทีโชว์หมอ
นี่
โอ้ อันนี้ขนมขนมสิ่งใดเราเราก็ไม่เคยกิน
น่าขนมปัง
ลุงเลือกเองหรือ
ไม่รู้น่าจะพี่ใหม่มั้ย
แล้วลุงกินอันไหนอันนี้หรืออันนี้ลุงจะกินสิ่งไหน
นนนก็ไปเลยดิเอาไปเลยค่ะล่ะ
好，咱们
อันไหนก็ได้ครับ
อ่ะงั้นอันนี้แล้วกันแลดูน่ากินดี ลุงเคยมาที่นี่บ้างหรือไม่
นี่เฮบ้านเล็กเขาเขาก็
对，还那好。
ไม่เคยมาเลยเขาบอกที่นี่สวยมากอะ
เดี๋ยวให้ลุงกินเสียก่อนแล้วเราค่อยพูดคุยกับลุงแล้วกัน
โอเค
หาก
งั้น
แลกินไปพูดไปเดี๋ยวจะติดคอเสีย
ใช่ งั้นก็ให้ลุงกินก่อนเลย เบี้ยกันดิ
对，别呀。
เขาว่าอร่อยมาก ก็แต่ลุงก็นานๆทีครั้งครับจะได้ออกมาแบบนี้
หากลุงกินเสร็จเราและมีบางสิ่งบางอย่างจะให้ลุงดูด้วย
น้ำน้ำอ้อมวินมาคือกูก็ฮีนะกูตามีมีมา
嗯，
สู้ก็
ยังดีและที่วันนี้เด็กไม่เยอะนัก หากเด็กเยอะใช่หรือไม่คงจักมอมแมมดู
ใช่ น่าจะวุ่นวาย
เด็กข้างบ้านเราวันนี้ไม่มาหรือ หายไปที่ใดแล้ว
ไม่รู้น่าจะไปเที่ยวเล่นมั้ง
เสียงสิ่งใดน้องแหล
อ่าเครื่องตัดไม้อ่ะ
อ๋อ
เอาเบรกก่อนดิ
来，
เขาว่า
我喂，
เริ่มอิ่มแล้ว
你来吧，把怕爷爷这这挺难了不老吧嘛。
อ๋อเขาทำท่านหญิงเพชรหายไปไหนมาตั้งนานไม่เจอท่านหญิงเพชรเลย
อ๋อแล้วเราไปนั่งสมาธิในป่ามา
อ๋อได้เลยชินชินเลอร์เนี่ยมั้งเลยเคกลามาเลยชินตมุ
กลับมาแล้วเราได้ยินข่าวดีดียิ่งนัก ดีแล้วที่เราไป นั่งและเผื่อแผ่บุญมาถึงลุงด้วย อาจจะเป็นและส่วนน้อยๆที่ช่วยให้ลุงหายจาก มนต์ดำที่พี่เขาทำให้
ใช่
เดี๋ยวสิ่งนี้ลุงนำกลับไปที่บ้านด้วยนะ
เธอกี่เจอเลยให้ดีวะ
นี่นี่มาให้เดามาให้เดา
ก็ให้จดจดจดแล้วดัง เธอก็ในปัวก็ให้นกว่าตามีมีมั้ง นี่เนี่ยเรื่องซึ่ง ตอนนี้ตะลุงก็กินเสร็จแล้วทุกคน
ลุงและเรามีบางสิ่งบางอย่างให้ลุงดู ลุงเราก็ไม่รู้ว่าลุงเคยเห็นหรือไม่
哦，你来你六个不个，学我不不为吧，呀呀咯，
เขาบอกไปเอาก้อนหินพวกนี้มาจากไหน
嗯，
เอ้ยไปเอาเหล็กไหลจากไหน
哦，为吧
จากบ้านเรา
嗯
เขาบอกดีมากๆแล้ว
嗯，嗯，学我学呀是了你不啦？
เขาบอก เขาบอกไปหาจากไหน
เอ่อท่านปู่เราให้มา
เออเอาพื้นมาให้หมอ
嗯
อืมเอาพื้นมา
嗯，啊，不会的，
อืมนี่
啊，学我学呀了么？
เขาบอกสวยมากเลย
อืม
แล้วลุงเขาชอบมากเลย
哦，那也菩萨看，也菩萨夸看的嘛，
อืม
来户单位也户叫八庙，
แล้วเร็วปะเนี่ย
啊，
เร็วปะเนี่ย
那六部的嘛，六部的叫我那米吧，去吧，那对吧？
อ๋อ เขา เขาบอกว่า
我也还提了我了嘛。
เขาบอกว่าสมัยหนุ่มๆเนี่ยเขาเนี่ยเคยไปหากับเพื่อนเขาในถ้ำเนี่ยคือหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
อืม
เขาบอกว่าต้องเป็นคนมีบุญหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ย
อืม
สู้หมดได้หมอเขาบอกว่าเขาก็เพิ่งจะมาเคยเจอครั้งแรกนี่แหละ
嗯，学爷爷了为他把学不不个
งั้นเดี๋ยวเราและให้
嗯嗯，
ที่เป็นแลจี้อันเล็กกับลุงไปแล้วกัน
พอดี เอาได้ได้เอาได้กี่หินนะตะลุ่นในใจก็ ใจก็
你也是ใจเยอะ
โหเขาดีใจเลยอะเขาบอก
เดี๋ยวเราให้ลุงไป
嗯，
คือเอาได้กี่หินนะตะลุ่นวะ
เนี่ย
ใจละหมอ
เนี่ยใจ
สะ สะครึ่งหมอ
อืมสักที
อ๋อเลิศนั่นนอกผู้สาควาข้าเนี่ยนะคือเรื่องนะสกอ
有福爸爸。
เขาบอกว่าเข้าไปหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอนะ
ไม่เจอด้วยแร่เหล็กไหลใช่หรือไม่หาก
ใช่
เขาไม่อยากอยู่กับผู้ใดหรือหาก ไม่อยากให้ผู้ใดพบก็จะไม่มีผู้ใดเจอนะ
อ๋อ
และเห็นเราได้ยินจากท่านปู่เรา แล้วทำไมลุงอยากได้ด้วย
เอาไว้ดิ บัมแล้วในเอโดนี่
啊，
บัมแล้วเอโดนี่
đó 不过八卦个。
อ๋อเขาบอกว่ามันดีครับมันเกี่ยวกับมันอันนั้นดีอ่ะ อ่าเรียกว่าไงนะคุ้มครองแล้วก็ไอ้นั่นอ่ะ
อืม น่าจะแปลเรื่องเดียวกัน น่าจะเป็นพวก หากเป็นคนมีวิชาเขาอยากจะมีติดตัวไว้
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราไปนำและอันเล็กๆให้ลุงติดตัวไปแล้วกัน กี่โมงแล้วด้วยน้องหลง
อ๋อตอนนี้น่าจะ จะบ่ายสามอยู่แล้วครับ
อืม งั้นเดี๋ยวเราและเดินทางไปส่งลุงกันเถิด เดี๋ยวจะต้องเดินทางข้ามทางฝั่งนู้นไปอีกหาก เราไปเย็นมากกว่านี้เดี๋ยวเราจะออกจากป่าไม่ทัน หากออกจากป่าแล้วประมาณแล้วทุ่มสองทุ่มก็คงจะ
ใช่
มิเป็นไร ไป
งั้น
งั้นเดี๋ยววันนี้เราไปส่งลุงกันเสียก่อน ลุงมาเที่ยวที่นี่สนุกใช่หรือไม่
เนี่ยหาลูกไว้เล่มเหมือนหรอหมอดิ
มา
เขาสนุกมาเหมือน
มายา
หากมีโอกาสเดี๋ยวเราจะพาลุงมาอีก เราจะพาลุงไปกินก๋วยเตี๋ยวทางด้านฝั่งนู้นด้วย อร่อยมาก
แล้วขี้หมอเขาบอกได้ครับ บาย
แต่งั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะขอตัวและไปส่งลุงเขาเสียก่อนหากมีโอกาสเราจะพาลุงออกมาเที่ยวและในหมู่บ้านอีก และยังไง เราฝากติดตามชมเราด้วยอย่าเพิ่งหนีเราไปไหนนะ และช่วงนี้เราจะพยายามและลงคลิปให้บ่อยๆและมากที่สุด วันนี้เราไปละ
บ๊ายบาย